จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และการหยุดเดินรถไฟของสถานีรถไฟหัวลำโพง ส่งผลถึงสภาพเศรษฐกิจของชุมชนย่านพระราม 4 ทำให้ผู้คนตกงาน รายได้ลดลง รวมถึงมาตรการปิดเมืองที่ทำให้ชุมชนมีปฏิสัมพันธ์กันน้อยลง และส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ โดยเฉพาะสุขภาวะทางใจ ที่ผ่านมา ชุมชนและมูลนิธิพัฒนาเด็ก ร่วมกับสาขาวิชาศิลปศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้จัดกิจกรรมเพื่อให้ศิลปะได้ฟื้นฟูจิตใจ จนเกิดเป็นศิลปะบนกำแพง ในชุมชนพระราม 4 ที่กลายเป็นต้นทุนทางศิลปวัฒนธรรม และแนวคิดของโครงการพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ศิลปะไทยสร้างสรรค์เพื่อสุขภาวะสังคมเมือง Creative Thai Art Learning for Urban Society Well-being ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูสุขภาวะของคนในสังคมเมือง ลดความเครียด ผ่านการทำกิจกรรมศิลปะที่เป็นพื้นฐานสำหรับการประกอบอาชีพ และธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในชุมชน ทีมวิจัยพัฒนากิจกรรมจากการสำรวจความต้องการจำเป็นของชุมชน ได้แก่ ชุมชนวัดดวงแข ชุมชนตรอกสลักหิน ชุมชนจรัสเมือง ชุมชนแฟลตรถไฟ และชุมชนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ศิลปะไทยสร้างสรรค์เพื่อสุขภาวะสังคม ที่สอดคล้องกับความต้องการและสภาวะการณ์ในปัจจุบัน กิจกรรมการเรียนรู้ศิลปะไทยสร้างสรรค์เพื่อสุขภาวะสังคมเมือง ประกอบด้วย 3 กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมการเรียนรู้ลายไทยสร้างสรรค์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อภิชาติ พลประเสริฐ กิจกรรมการเรียนรู้หัตถศิลป์ไทยสร้างสรรค์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.โสมฉาย บุญญานันท์ กิจกรรมการเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ลายไทยสร้างสรรค์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อินทิรา พรหมพันธุ์ กิจกรรมจัดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ ณ ศูนย์กลางชุมชนพระราม 4 มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก และชุมชนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากร่วมกิจกรรม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้ประเมินสุขภาวะผ่านแบบประเมินความพึงพอใจและสุขภาวะหลังเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ และแบบสัมภาษณ์หลังทำกิจกรรมสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ผลการจัดกิจกรรม เมื่อนำศิลปะไทยมาพัฒนาเป็นนวัตกรรม เพื่อฟื้นฟูสุขภาวะของคนในสังคมเมือง พบว่า กิจกรรมศิลปะช่วยกล่อมเกลาจิตใจ ลดความเครียด และยังส่งเสริมการเรียนรู้วัฒนธรรมชุมชน ที่สามารถนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งส่งผลให้ชุมชนมีสุขภาวะองค์รวมที่ดียิ่งขึ้นไป